Snow Music Studio.
ศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้มอบรถเข็นวีลแชร์แก่ผู้พิการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ที่หมู่ที่ 2 ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส
Snow Music Studio.
พันเอกเอกพลเลขนอกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 มอบหมายให้ผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 ให้การต้อนรับพันเอกนายแพทย์โชคชัยขวัญ พิชิต
Snow Music Studio.
รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมคณะในโอกาสเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ พร้อมมอบรถเข็นสำหรับผู้พิการจำนวน 2 คัน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ ป่วยและผู้พิการในพื้นที่ที่มีความยากลำบากในการใช้ชีวิต
Snow Music Studio.
และต้องการกายอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิต ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวน 2 ราย ได้แก่เด็กชายอัสวัตมะสะอาว และนายอับดุลรอแมสลี โดยมีโฆษกชาวบ้าน อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมในครั้งนี้
Snow Music Studio.
สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักสารสนเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ลงพื้นที่จังหวัด นราธิวาสพบปะโฆษกชาวบ้าน
Snow Music Studio.
เพื่อขับเคลื่อนงานโฆษกชาวบ้าน สร้างความเข้าใจในพื้นที่ตามนโยบายพลโทพรศักดิ์พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 ที่ผ่านมาได้มีการสำรวจความต้องการความลำบากของผู้ป่วยผู้ พิการในแต่ละชุมชน
Snow Music Studio.
พบว่ามีประชาชนผู้พิการในพื้นที่ดังกล่าวที่ต้องการความช่วยเหลือจำนวน 2 ราย จึงได้ประสานความร่วมมือกับศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าให้การ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีความยากลำบากในชีวิต
Snow Music Studio.
ซึ่งเป็นผู้ป่วยผู้พิการที่มีความต้องการกายอุปกรณ์ และได้มอบรถเข็นสำหรับผู้พิการจำนวน 2 คัน เพื่อให้การดำเนินชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ผู้ป่วยและผู้พิการที่ได้รับมอบรถเข็นวีลแชร์ต่างรู้สึก ดีใจ
Snow Music Studio.
และซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ที่ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ทอดทิ้งประชาชน